ก็สวัสดีครับทุกคนครับผม ก็วันนี้เนี่ยนะฮะ ปล่อยคลิปเป็นคลิปที่ 3 นะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ย เราจะมาบล็อกท่าไม้ตายกันบ้างครับผมเนาะก็มีเมื่อวานปล่อยไปแล้วครับบล็อกท่าไม้ตายโคชิโนะใช่ไหมแล้วก็มี อะไรนะ layup สมัครเล่นของซากุระงิครับแล้วก็ท่า fade เนาะวันนี้ครับบล็อกท่าไม้ตายอาคังงิครับผม ที่เป็นกระโดด dunk สองมือที่รุนแรงอ่ะที่มันมีลมอะไรที่เราแบบ ที่แบบเพื่อนๆขอเข้ามาว่าแบบ พอทำไมมันบล็อกยังไงว่าแบบเห็นไหมตอนเราไปบล็อกเนี่ยมันจะกระเด็นออกมาใช่ไหมครับ เพื่อนก็มีความสงสัยนะว่ามันจะบล็อกยังไงเนาะแต่วันนี้เราจะมาไขความกระจ่างนั้นเองครับผม แต่ก่อนเข้าคลิปเนี่ย ต้องขอบคุณน้องคนนี้มากๆเลยครับ ที่เขาเป็นคนส่งคลิปเข้ามาเนาะว่าแบบอยู่ดีน้องก็ทักมาครับว่าพี่ผมเดี๋ยวผมส่งคลิปบล็อก ulti ให้นะครับ แล้วพี่เอาไปทำคลิป โอ้โหคืออยู่ดีก็เอาคลิปมาให้ครับ คือแบบคือน้องใจดีมากๆเลยแล้วไม่ใช่มีแค่คลิปเดียวนะครับ เดี๋ยวมีต่ออีกครับผม เดี๋ยวจบคลิปนี้อย่าพึ่งนะครับ มีต่ออีกมีบล็อก ulti ตัวอื่นอีกนะฮะรอชมเลยครับผม ต้องขอบคุณน้องเขามากๆนะ แล้วไป add เพื่อน ถ้าอยากเล่นเขาก็ add เพื่อนหรือว่า add อะไรไปก็ได้นะครับผม เนาะขอบคุณน้องมากเลย แล้วก็ยังครับยังถ้าเพื่อนๆมีคลิปเด็ดๆ การบล็อกดีๆบล็อกท่าไม้ตายหรือว่าบล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีไฮไลท์มันๆ สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับผม ผมโปรโมทผมอะไรให้ได้หมดเลยนะ แล้วก็เนี่ยมีน้องคนนึงฝาก channel นะครับผม ก็คือ Mr.Secret ครับผมเนาะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ แล้วก็น้องเขาเนี่ยคือเขาไม่ใช่น้องแท้ๆผมหรอกครับ ก็คือแบบมาปรึกษานะครับว่าแบบอะไรอย่างนี้ทำยังไงก็เพื่อนๆก็สามารถมาปรึกษาได้นะ การทำช่องหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็เป็นแค่คนเล่นเกมคนหนึ่งครับ ที่ไม่ได้เก่งหรือว่าอะไรเลย ผมเคยบอกไปแล้วเนาะแต่อะไรที่ผมช่วยได้เนี่ย ผมก็จะบอกนะครับ แล้วก็จะแชร์ต่อเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับว่าผมชอบ channel นู้นมากกว่าผมติ่ง channel นู้น แล้วแบบต้องไม่ดู channel นี้ไม่เกี่ยวเลยครับผม ไม่เกี่ยวเลยนะถ้าเพื่อนๆจะคิดแบบนั้นก็ได้ครับ แต่อะไรที่อคติอ่ะมันก็จะไม่ดีต่อเราใช่ไหม โอ้ยเริ่มยาวครับ2 นาทีแล้ว ไปเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเนาะไป อย่างแรกครับ ถ้าเราจะบล็อกเนี่ย เราจะบล็อกอาคิงิใช่ไหมฮะ เราต้องไปดู skill ก่อนเลย ไปครับ พอเข้ามาก็ดูที่ skill ulti ครับ แล้วก็อ่านเลยว่าอาคางิเนี่ย กระโดดสูงขึ้น แล้วก็เนี่ยครับเลี้ยงบุกไปข้างหน้าเนาะแล้วก็ทำการ dunk อย่างเต็มแรงราวกับกอริลลายักษ์นะครับผม เสร็จแล้วเราไปดูคลิปกันเลยครับ ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะโดนแหละครับเนาะเล่นกันมาขนาดนี้ผมว่าน่าจะรู้แหละว่า skill ของเขาทำอะไรบ้าง เห็นไหมครับตอนเขากระโดดเนี่ยจะมีลมขึ้นมาใช่ไหมครับ ลมที่เป็นแบบพุ่งนอนตามตัวเขาอะปื๊บเนี่ย ถ้าเพื่อนๆกระโดดตอนนี้เนี่ยกระโดดบล็อกตอนนี้ยังไงก็ต้องกระเด็นออกใช่ไหมหรือว่ากดก่อน คือต้องกระเด็นออกแน่นอน ผมก็เป็นนะครับ วิธีแก้ก็คือ กระโดดตอนลมหมดครับเนี่ยปุ๊บแล้วกระโดดบล็อกตอนนี้ครับ คือง่ายๆครับสังเกตที่ลมหมดแล้วก็ลูกไปอยู่ที่หลังคอเขาให้กระโดดบล็อกตอนนั้นครับ เรามาดูวิธีบล็อกครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเร็วเนาะเดี๋ยวผมจะ slow ครับ วิธีแรกครับ ถอยตั้งหลักไปอยู่ในระยะที่บล็อกก่อนครับเนาะมาวิธีแรกก่อนครับ ถอยตั้งหลักไปอยู่ในระยะที่บล็อกได้ก่อน คือถ้าเราอยู่ไกลเนี่ยคือไม่สามารถบล็อกได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็คือวิธีแรกครับไปอยู่ที่ใต้แป้นครับผมเนาะเพราะ skill ของเขาเนี่ยจะทำการ dunk ที่ใต้แป้นนั่นเองหรือว่าระยะใกล้ๆแป้นนั่นเองฮะ อย่างแรกครับไปอยู่ที่ใต้แป้นเนาะ แล้วผมจะให้ดูความเร็วปกติก่อนนะครับช่วงแรกๆเนี่ยแล้วเราค่อยไปโซโลตอนช่วงท้ายๆเนาะให้ดูว่าตอนความเร็วปกติเราควรกระโดดตอนไหนเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะสังเกตได้จะกระโดดบล็อกตอนลมใกล้หมดครับเห็นไหมฮะพอลมใกล้หมดปุ๊บกระโดดเลยเนี่ยกระโดดปุ๊บเลยปล่อยให้เขากระโดดไปก่อนครับลมใกล้หมดแล้วก็พุกกระโดดต่อเลยฮะก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ความเร็วแบบช้าๆนะครับก็คือความเร็วแบบโซโลนั่นเองจะได้รู้ว่าจังหวะไหนควรโดดนั่นเองฮะเห็นไหมครับ ลมใกล้หมดแล้วเนี่ยคือกระโดดเลยก็คือให้เขากระโดดค้างอยู่บนอากาศสักแป๊บหนึ่งครับ เนาะ แล้วก็อยู่ที่ระยะนะครับเนาะระยะใต้แป้นเนาะ แล้วก็ถามว่าตรงเหลี่ยมไหนก็ได้ใช่ไหมตรงด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างก็ได้ครับผม แล้วล่าสุดเนี่ย น้องเขาไปบล็อก แบบเพิ่งบล็อกมาสดๆแล้วก็เพิ่งส่งมาให้ผมเลยคือการบล็อกด้านข้างครับ นี่ฮะคือเห็นไหมครับเขาจะเล่นอะไรนะรู้เขาว่าครับนี่ คือคลิปนี้ก็จะสังเกตได้ง่ายๆครับเพราะว่าเขาจะกระโดดตอนที่แบบลมใกล้หมดแล้วหรือว่าลมหมดแล้วนั่นเองฮะ เราก็จะมาทวนกันนะครับ1ครับ อยู่ในระยะใต้แป้นครับ เนาะอยู่ในระยะเขาก่อน แล้วก็อันที่2ครับผมข้อที่2ให้กระโดดบล็อกตอนที่ลมหมดครับเห็นไหมฮะคลิปนี้สังเกตได้ง่ายๆเลยลมหมดปุ๊บเขาจะกระโดดเลยฮะหรือว่าลมใกล้หมดก็ได้ครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะฮะ เนาะเราก็จะได้มีวิธีแก้ทางของเจ้าตัวนี้ครับ โอเคเนาะ แล้วก็เพื่อนๆก็ดูวนไปเลยครับแล้วผมก็จะจบคลิปไปเลยนะแต่เพื่อนๆสามารถดูได้เรื่อยๆนะครับ เนาะผมจะปล่อยแล้วก็ผมก็จะหายไปเลยเนาะโอเคนะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เนาะจะได้มีคลิปการบล็อกท่าไม้ตายใหม่ๆอื่นๆออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับแล้วก็วันนี้จะมีปล่อยออกมาอีกคลิป2คลิปครับผม ก็กดติดตามไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาเป็นสมควรครับแล้วผมก็จะไม่กวนทุกคนแล้วก็ดูวนไปเลยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, Always moving on, feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.